คำสั่งการซื้อขายใน chain ของ Bitkub นะครับมีกี่ประเภทแล้วแต่ละประเภทเนี่ยมีวิธีการใช้งานยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากเพจลองลงทุนครับคลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงวิธีการใช้งานคำสั่งนะครับผมในการซื้อขายเหรียญต่างๆนะครับใน chain ของ Bitkub นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin บี เอ็น บี นะครับ Ethereum นะครับหรือว่าเหรียญอื่นๆนะครับที่ได้ list อยู่ในกระดานของ Bitkub ว่ามันมีวิธีการใช้งานคำสั่งกี่ประเภทแล้วแต่ละประเภทเนี่ยมีวิธีการใช้งานยังไงนะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับที่เพื่อนควรจะต้องรู้นะครับแบบแรกเลยคือการสั่งคำสั่งแบบ Limit Order นะครับแบบที่สองนะครับคือการสั่งคำสั่งแบบ Market Order และแบบที่สามนะครับมีชื่อว่า Stop Limit Order นะครับทั้ง สาม แบบเนี่ยเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันในตัวหน้าแอปพลิเคชันของ Bitkub เลยครับ ถ้าเราเข้ามาในหน้ากระดานเทรดนะครับของ Bitkub นะครับเอ่อเพื่อนๆ register Bitkub เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเจอหน้านี้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะไล่อธิบายให้เพื่อนเห็นฟีเจอร์โดยรวมนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับมันดูยุบยิบไปหมดนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ยากเลยนะฮะแล้วการใช้งานในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยสามารถเอาไปใช้สั่งคำสั่งในแอปก็ได้นะครับหรือว่าบนหน้าเบราว์เซอร์ที่ผมกำลังเปิดอยู่ก็ได้นะครับคราวนี้พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น list ของเอ่อเหรียญเนาะที่ Bitkub เขามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ Litecoin พวกนี้นะครับเราก็สามารถไล่ดูได้ซึ่งตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบ สี่สิบ เหรียญได้เนาะสี่สิบ กว่าเหรียญนะครับก็ไม่ได้ดูว่าอัปเดตเท่าไหร่นะครับแต่โดยประมาณนะฮะขยับมาด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นรายการล่าสุดนะครับที่ในกระดานนี้มีคนซื้อขายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนซื้อหรือคนขายมันก็จะมาอัปเดตตรงนี้นะครับให้ทุกคนได้เห็นก็จะมีวินาทีบอกด้วยว่าซื้อไปแล้วกี่วินะครับกี่นาทีนะครับคราวนี้ฝั่งด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นฝั่งคนตั้งขายแล้วก็ฝั่งคนตั้งซื้อนะครับซึ่งฝั่งคนตั้งขายเนี่ยจะมีสีแดงนะครับท่านเพื่อนดูราคามันจะไล่ขึ้นมาเป็น สองล้านหกหมื่นห้าพัน นะครับสองล้านเจ็ดหมื่นเห็นไหมสองล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆส่วนช่องตรงกลางเนี่ยจะเป็นปริมาณบิตคอยน์นะครับถ้าเทียบกันแล้วได้กี่บิตคอยน์อะไรเงี้ยตั้งขายกี่บิตคอยน์นะครับฝั่งซ้ายมือคือปริมาณเทียบเป็นเงินบาทนะครับเช่นช่องนี้มีคนตั้งขายอยู่ สองแสน กว่าเห็นไหมฮะ สองแสนหนึ่ง นะเมื่อกี้นะครับแล้วฝั่งคนตั้งซื้อล่ะด้านล่างเนี่ยสีเขียวเนี่ยราคามันจะไล่ลงไปนะครับขยับลงไปคือ สองหมื่น เอ่อ สอง สองล้านหกหมื่นนะครับไล่ลงมาเป็น สองล้านหกหมื่นสอง สองล้านหกหมื่นหนึ่ง อะไรเงี้ยไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ สองล้านหกหมื่นเนี่ยนะครับตรงกลางเนี่ยก็เป็นเอ่อปริมาณบิตคอยน์เหมือนกันที่เขาตั้งรับอยู่ตั้งรับซื้ออยู่นะฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นเมื่อเราคำนวณเป็นเงินบาทแล้วนะครับเหมือนกันเลยนะครับคราวนี้ตรงกลางเนี่ยตรงกลางจะเป็นกราฟนะครับในการแสดงผลของเหรียญเหรียญนั้นเนี่ยที่เรากำลังดูอยู่นะครับอย่างตอนนี้เราดูบิตคอยน์อยู่เราสามารถปรับ time frame ได้เนาะนะครับ time frame ว่าเราจะปรับดูเป็น สิบห้า นาที ห้า นาที หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง วันก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับให้ความรู้ในเรื่อง time frame เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับตอนนี้เราก็กดเป็น สิบห้า นาทีไปก่อนก็ได้นะฮะก็แสดงผล สิบห้า นาทีอยู่คราวนี้ขยับมาด้านล่างนะครับเป็นเอ่อ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับก็คือโดยรวมของการใช้งานคำสั่งนะครับในตัว Bitkub เนี่ยก็จะมี limit นะครับมี Market Order นะครับมี Stop Limit Order มี สาม แบบนะครับที่เพื่อนๆจะต้องมีความรู้ในเรื่องนี้แล้วก็ใช้กันในการเทรดนะครับเอ่อตรงเนี้ยขยับลงมาด้านล่างนะครับมันจะมียอดคงเหลือนะครับที่ผมเติมเงินเข้าไปนะครับให้กับเพื่อนๆได้ลอง test กันดูนะครับก็คือสามร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับตรงเนี้ยเติมเข้าไปในบริษัท Bitkub นะครับอันนี้มีค่าธรรมเนียมที่คงค้างอยู่ที่เราเหลืออยู่นะครับสามารถใช้หักได้คือประมาณเกือบห้าร้อยบาทเลยนะฮะจำนวนที่จะต้องจ่ายนะครับจำนวนที่เราต้องจ่ายเนี่ยคืออะไรนะครับอย่างเช่นเราอยากจะซื้อ Bitcoin สิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับเราก็กรอกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับตัวระบบมันจะทำการคำนวณให้เราคร่าวๆนะครับหรือว่าเราสามารถกดเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้นะครับที่เขามีเอ่อเขียนอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะคำนวณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสามร้อยยี่สิบแปดบาทให้เรานะครับหรือว่าถ้าเกิดเรากด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะเอามาทั้งหมดเลยนะครับขยับลงมานะครับตรงนี้เขามีค่า fee บอกนะว่าตัว Bitkub เขาคิดอยู่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอดเงินที่เราเทรดนะครับขยับลงมานิดนึงนะครับตัวราคา Bitcoin นะฮะตรงนี้ก็คืออ่าผมจะลองตั้งให้เพื่อนดูว่าถ้าสมมุติเราตั้งซื้อ Bitcoin เนาะที่สองล้าน ตั้งรอเนาะเราคิดว่ามันจะลงมาอะไรเงี้ยนะครับเราก็ตั้งที่สองล้านได้แล้วก็จำนวน Bitcoin ที่เราจะได้รับตรงนี้เขาจะคำนวณให้เราว่าเราได้กี่ Bitcoin คือได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก อะไรเงี้ยนะครับเรากดสมมติเรากดซื้อไปเลย อันนี้เป็นลักษณะการซื้อแบบ limit order นะครับมันจะไปทำการตั้งข้างล่างให้เรานะครับที่สองล้านนี่คืออาจจะอยู่ไกลๆเลยอะนะครับตรงเนี้ยที่สองล้านนะครับคราวนี้พอเราตั้งเสร็จปุ๊บใช่ไหมเงินเรามันจะหายไป นะครับเงินจะหายไปจากนี้ซึ่งมันจะเอาไปตั้งเป็นรายการเปิดไว้ของฉันก็คือเป็นเหมือนเราตั้งรอนะครับเราตั้ง limit เนาะ buy นะครับเป็นรายการ buy limit นะครับราคาที่สองล้านบาทปริมาณ Bitcoin คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหก นะฮะตั้งไว้ ระยะเวลานะครับเวลาการทำการตรงนี้ก็คือวันนี้นะครับซึ่งเราสามารถกดยกเลิกได้นะครับพอลองกดยกเลิกดูกดปุ๊บนะครับตัวเงินเนี่ยมันจะเด้งกลับขึ้นมานะฮะอันนี้เป็นวิธีการใช้งานตัว limit เนาะก็คือตั้งตามระดับราคาตรงนั้นที่เราต้องการซื้อต้องการขายนะครับเวลาเราต้องการขายเนี่ยเราต้องมีบิตคอยน์ที่จะขายก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองตั้งเอ่อซื้อไปก่อนให้เพื่อนเห็นเนาะอ่าซื้อไปหนึ่งร้อยแล้วกันเนาะหนึ่งร้อยที่ราคาแรกเลย เราตั้งเป็นราคาเอ่อ ราคาที่ตลาดที่เขาขายกันอยู่เนาะ เพื่อนเห็นใช่ไหมว่าข้างบนเนี่ยเขาขายที่สองล้านหกหมื่นแปดใช่ปะเราก็ตั้งเป็นสองล้าน เจ็ดหมื่นเลยแล้วกัน มันจะซื้อให้เราเลย ปุ๊บเราจะได้บิตคอยน์อัตโนมัติเลยเห็นไหมครับบิตคอยน์มันจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับก็คือซื้อแพงขึ้นพอการเราตั้งตั้งเลยไปเนี่ยตั้งเป็นสองล้านเจ็ดหมื่นเนี่ยมันจะทำการซื้อข้างบนอันแรกให้เราเลย อัตโนมัตินะครับคราวนี้พอเราได้บิตคอยน์มาแล้วใช่ไหมเราก็สามารถมาตั้งขายได้นะครับตั้งขายเนี่ยเราก็กดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ขายทั้งหมดเนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะดึงมาให้หมดเลยจากข้างบนที่เรามีนะครับราคาที่เราจะขายเช่นสมมติเราจะขายสามล้านเราคิดว่า ดูจากกราฟแล้วว่ามันจะขึ้นไปสามล้านนะเราก็ตั้งสามล้านไว้นะครับ จำนวนเงินที่เราจะได้นะครับก็คือเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับเรากดขายไปนะครับเนี่ยมันจะทำการตั้งรอไว้ให้เราเห็นไหมครับ ตั้งรายการ sell นะครับสามล้านบาทจำนวนบิตคอยน์เท่านี้นะครับมันก็จะไปตั้งไกลๆเลยอยู่ข้างบนนะครับต่อแถว อยู่ไกลๆเลยนะครับที่ราคาสามล้านถ้าเราต้องการยกเลิกเรากดยกเลิกได้เลยนะครับกดยกเลิกได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งาน Limit Order นะครับผมง่ายๆเลยนะฮะคราวนี้เราไปรู้อีกอันหนึ่งก็คือการใช้งานตัว Market Order นะครับ Market Order เนี่ยมันจะเป็นการซื้อขายที่ราคาตลาดให้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องตั้งรอนะครับการที่ซื้อขายในราคาตลาดเนี่ยฮะมันจะซื้อให้เพื่อนๆนะครับผมในราคาแรกเลยที่มีคนตั้งขายแล้วก็มีคนตั้งซื้ออยู่ก็คือแถวแรกนั่นเอง นะครับซึ่งถ้าเกิดแถวแรกไม่พอเนี่ยมันก็จะไล่ซื้อแถวสองให้นะครับไล่ซื้อไปเรื่อยๆไล่ซื้อไปเรื่อยๆเช่นสมมติเราจะซื้อบิตคอยน์นะครับทั้งหมดเลย อ่ะตรงนี้สมมติเราเราตั้งนะแต่เงินผมยังไม่พอนะสมมติเราตั้งไปสิบล้านนะครับสิบล้านเนี่ยมันจะทำยังไงออเดอร์เนี้ย ซื้อที่ Market Order มันจะไล่ซื้อที่สามร้อยห้าสิบ หนึ่งล้านสี่ไล่ซื้อละหนึ่งล้านเนี่ยไล่ซื้อไปเรื่อยๆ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 จนครบสิบล้านให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเวลาสมมติบางทีรายใหญ่เขาเข้ามาซื้อเร็วๆเนี่ยเขาก็จะซื้อแบบ Market นะครับพอซื้อ Market ปุ๊บราคามันอาจจะพุ่งได้เพราะว่า มันไล่ซื้อหมดเลยนะครับที่ มีตั้งมีการตั้งอยู่ด้านบนนะครับจนครบสิบล้านอะไรเงี้ยฝั่งของการขายก็เหมือนกันนะครับถ้าเราต้องการจะขายเร็วๆอะไรเงี้ยเช่นสมมติตลาดมันมีการ drop ลงมาเร็วๆเฮ้ยเราอยากรีบขายนะครับเราไม่ต้องตั้งรออะไรเงี้ยนะครับเราก็กดเนี่ยกดปริมาณบิตคอยน์ที่เรามีอยู่เนี่ยเรากดขายไปเลยเดี๋ยวผมลองขายเพื่อนดูนะกดขายปุ๊บนะครับมันจะทำยังไงเนี่ย มันจะขายทั้งหมดเลยเห็นไหมหายไปหมดเลยแล้วมันจะขายในราคา ที่มีคนตั้งรับล่าสุดให้เรา นะครับถ้าเราขายหนึ่งบิตคอยน์อย่างเงี้ยมันเยอะใช่ไหมถ้าเราขายแบบปริมาณหนึ่งบิตคอยน์อย่างเงี้ยทำยังไงมันจะไล่ขายให้เราเหมือนกันนะครับจนครบหนึ่งบิตคอยน์ไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีข้อเสียของตัว Market เนี่ยนะครับ Market Market Order เนี่ยครับข้อดีคือเราสามารถซื้อขายได้รวดเร็วนะครับข้อเสียคือราคาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ราคาที่เราต้องการอันเดียวเช่นถ้าเกิดเราต้องการซื้อที่สองล้านอันเดียวออเดอร์เดียวเนี่ยเราอาจจะต้องไปตั้งรอเอานะครับแต่ถ้าเกิดซื้อ Market มันจะไล่ซื้อให้เราสองล้าน สองล้านหนึ่ง สองล้านสอง สองล้านสามเนี่ยไล่ไปให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นราคาเราจะได้แบบกระจายนั่นเองนะครับอันนี้เป็นวิธีการซื้อขายแบบ Market Order นะครับคราวนี้ เรามาดูไอตัว Stop Limit Order ดีกว่านะครับอันที่สามเลยว่ามันคืออะไรนะครับ Stop Limit Order เนี่ยผมอธิบายเพื่อนฟังคร่าวๆก่อนนะครับว่าคอนเซปต์มันคือเราเอ่อเหมือนตั้งเตือนไว้ว่าถ้าสมมติราคามันขึ้นไปที่ราคาเนี้ยแล้วมันแตะแล้วอ่ะเราจะตั้งในราคาถัดไปในการซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนดูนะครับเราจะลองที่ปริมาณเงินทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ก็คือกดหนึ่งร้อยไปเลยเนาะมันก็จะเป็นสามร้อยกว่าบาทใช่ไหมครับตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่สองล้านหกหมื่นใช่ไหมฮะตั้ง stop ที่สองล้าน นะครับ แล้วก็ตั้ง limit ที่ล้านเก้า อันนี้ออเดอร์นี้หมายความว่าอะไร มันหมายความว่าถ้าราคามันมีการปรับตัวลงนะครับ จากสองล้านหกหมื่นเนี่ยลงมาที่สองล้าน ลงมาโดน stop ของเราตรงเนี้ย นะฮะ มันจะตั้ง order limit ให้นะครับที่ล้านเก้านะครับ ซึ่งตัวจำนวนบิตคอยน์ที่เราคำนวณที่เขาคำนวณให้เราเนี่ย ตรงนี้มันคำนวณจากล้านเก้านะครับ ไปคำนวณกับจำนวนเงินที่เรามีนะฮะ ถ้าเรากดซื้อไป มันจะขึ้นมายืนยันคำสั่งไหม เป็นการซื้อแบบ stop limit นะครับ เป็น buy นะฮะ stop ที่สองล้านนะครับ limit ที่ล้านเก้าเนี่ย ถ้าเกิดเรากดยืนยันไปปุ๊บนะฮะ มันก็จะตั้งรอเห็นปะ เงื่อนไขในการตั้งเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันบอกว่าเป็นรายการแบบ buy นะครับ แล้วก็ stop limit เนาะที่ล้านเก้าปริมาณเท่านี้นะครับ เงื่อนไขคือถ้าราคาต่ำกว่าสองล้าน ก็คือลงมาแตะสองล้านปุ๊บ มันจะตั้งล้านเก้าให้เรานะครับ อันนี้คือความหมายของ stop limit order นะฮะ ในฝั่งขายก็เหมือนกันครับ ฝั่งขายเนี่ยอ่ะผมลองตั้งให้เพื่อนดู นะครับ เราต้องซื้อเข้าไปก่อนเนาะ ผมซื้อเข้าไปที่เอ่อทั้งหมดเลยแล้วกัน จะได้เห็นภาพปุ๊บซื้อกลับไปนะครับ ทั้งหมด แล้วเราก็ไปตั้งขายให้เพื่อนดูนะครับ ฝั่งขายฝั่งนี้เนาะ เราก็ขายทั้งหมดเหมือนกัน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการตั้งขายก็คือ ถ้าสมมติราคาตอนนี้สองล้านหกใช่ป่ะ แล้วเราคิดว่าเราอยากตั้งที่สองล้านสองแต่เราไปหลับอะไรเงี้ย เราไปนอน เราก็บอกว่าเฮ้ย ให้มันตั้งให้เราหน่อยสองล้านสองเนี่ย ถ้าราคามันขึ้นมาแตะสองล้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น stop ตรงนี้ต้องคืออะไร ก็คือต้องคือสองล้านหนึ่งถูกไหมครับ แล้วก็ limit ตรงนี้คือสองล้านสอง นะครับ ในการตั้งขาย เพราะฉะนั้นเวลาเรากดขายปุ๊บ มันจะขึ้นมา ว่าเป็นออเดอร์ประเภท stop limit sell นะครับสองล้านหนึ่งนะครับ stop แล้วก็ limit ที่สองล้านสองนะครับ เรากดยืนยันไป เห็นไหมคำสั่งมันจะขึ้นมาตั้งรอละว่าถ้าราคามันมีการมากกว่า มากกว่าสองล้านหนึ่งเนี่ย มันจะตั้งสองล้านสองให้เรา นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานตัว stop limit order นะครับ ซึ่งเราใช้ได้ในในเวลาที่แบบเราไม่ได้ดูหน้าจออยู่นะครับ แล้วก็ต้องการให้มันตั้งให้เราเหมือนราคาไปแตะแล้วเนี่ย แล้วก็ตั้งราคาถัดไปให้เรานะครับ อันนี้คือความหมายของมันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวฟีเจอร์ของตัวเอ่อ Bitkub เนี่ยเพื่อนก็น่าจะเข้าใจกันหมดละนะฮะ แล้วสรุปความรู้ในวันนี้กันนะครับ ผมก็มาอธิบายคำสั่งในการใช้งานตัว Bitkub นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Limit Order นะครับ Market Order Stop Limit Order นะครับ ทั้ง สาม รูปแบบเลย เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามนะครับ ในช่องของลองทุนได้เลยนะครับ หรือว่าในเพจก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในฝั่ง Cryptocurrency นะครับ แล้วก็ในฝั่งของ Traditional Market นะฮะ แล้วนี้ผมก๊อฟนะครับ ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ